คำถามที่พบบ่อยจากครีมหัวไชเท้ามะพร้าวลดฝ้าคือ กลิ่นแรงไหม ทาแล้วแสบร้อนหน้าไหม ทาแล้วออกแดดได้ไหม จะทำให้หน้าดำคล้ำไหม หรือเนื้อครีมมีความมัน มีความเหนียวเหนอะหนะหรือเปล่า เรามาทดสอบกันค่ะ เนื้อครีมสีขาวสะอาดนะคะ กลิ่นหอมหัวไชเท้าอ่อนๆ ไม่แสบไม่ร้อน เดี๋ยวเรามาลองทาดูค่ะ แตะที่จุด ห้าจุดบนใบหน้า ทาครีมให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ ไม่รู้สึกแสบร้อน ไม่มีกลิ่นหัวไชเท้าแรงๆ ทาทั้งหน้าเลยนะคะ ตรงไหนที่มีฝ้าเยอะให้ทาซ้ำจุดที่เป็นฝ้าเยอะนะคะ ทาเสร็จแล้วค่ะ ทิ้งไว้สักครู่เพื่อให้เนื้อครีมซึมลงสู่ผิว ทาเสร็จแล้วนะคะ ดูสิคะ ไม่มีความมันอยู่บนกระดาษทิชชู่เลย ทาเสร็จแล้วทิ้งไว้สักครู่ เนื้อครีมจะซึมลงสู่ผิวได้ดี ไม่ทิ้งความมันบนใบหน้า ทาแล้วออกแดดได้ ไม่ทำให้แสบหน้า ไม่ทำให้หน้าบาง เพราะเราไม่ใช้สารเคมีอันตราย เรามีแต่ส่วนผสมหลักที่เป็นสารสกัดจากพืชธรรมชาติเท่านั้น ฝ้ากระเป็นมานาน อย่าใจร้อน ค่อยๆรักษา ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แล้วผิวเราจะกลับมากระจ่างใสและก็ดูดีเหมือนเดิมค่ะ